พี่น้องเอ้ยคันแม่นฟังธรรมแล้วอย่าฟังไปซื่อๆถือก็ถือให้มันจำไว้ให้มันทำอย่าได้มาฟังเล่นฟังไปเสียเป่าๆคันแม่นฟังบ่ฮู้บุญได้หากบ่หลายพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย หวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วกับผญาแม่กดพ่อทอง มื้อนี้แม่กดก็สิผญามาเว้าสู่ฟังคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ทางธรรมเนาะค่ะเนาะ มองพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้แล้วไปบรรยายธรรม เรื่องเล่าวสิเป็นจั่งใดเชิญรับชมรับฟังพร้อมกันได้แล้วค่ะ ตรัสรู้เรียบร้อยสิไปโปรดเวไนยสัตว์ รับยังขันนิมนต์จากพรหม16ชั้น สรรพสัตว์ทั้งค่ายคือดอกบัวสีเหล่า ตถาคตเป็นพระพุทธเจ้า เห็นแจ้งทุกประการ เรื่องญาณดูแน่แล้วสิไปโปรดดาบส อาลาลาดาบสอุตกะดาบสเป็นฤาษีสององค์แต่หักตายไปแล้ว ดาบสสององค์นี้เต็มที่ได้เสื่อมใหญ่ หากฟังธรรมก็สิได้เห็นแจ้งทุกประเด็น เรื่องญาณดูแน่แล้วสิไปที่ใดดี เห็นปัญจวัคคีย์แต่สมัยเข้าคัง ยังบ่ทันตรัสรู้อุปถัมภ์เล่าอยู่ สมควรเทศโปรดโมปัญจวัคคีย์ให้รู้ธรรมสิได้แผ่ผาย พระองค์ฮู้แน่แล้วด้วยทิพจักขุเลี้ยงย่านด้วยตาทิพย์แม่นอยู่ไสกันแน่ ปัญจวัคคีย์ทั้งหาอยู่ป่าอิสิปตนะเขตแคว้นแดนทีแข็งพระราณสีเล่าต้องไปที่นั่นหวังสิเทศสั่งสอน ทงดำเนินแต่เศร้าในระหว่างทางไก่รัศมีของพระพุทธองค์เข้าคัง มีสีเหลืองเขียวพร้อมสีแดงและสีมุยแผ่ไปจับต้นไม้ประมาณได้โยดไป รัศมีออกจากล่างในระหว่างเดินทางไปจับเขี้ยเถาวัลย์และมุสักขาไม้ อุปกาสิวกได้มองเห็นก็เลยแปลกกราบทูลถามพระพุทธเจ้า กายนั่นพองใส บวชต่อไผแล้วท่านร่างกายท่านสดใส พระองค์เลยตรัสไปตอบอุปกะว่า เราเป็นสัมมาเจ้าสัพพัญญูผู้ประเสริฐอุบัติเกิดครั้งนี้อุสัตขามแม่นาที สีบุกข้างสำนีก็เลยหลีกทางไปพระจอมไตรทุ่งน้ำเนินก่อนจะถึงจวนคำ ปัจจวัคคีย์ทั้งหาเห็นพระองค์เดินมาก็เลยพูดกันว่าสัญญากันทนาบ่ไปต้อนรับพระองค์แต่ผู้อาจารย์ไว้อยากนั่งก็ตามใจพอพระองค์เสด็จถึงก็เราเริ่มสัญญาไว้ องค์หนึ่งนั้นรับบาตรกระทันหันองค์หนึ่งเลี้ยวพลันสวยสีสงล่าง บาท่าเจ้าสัมมาพุทธบาทเราเป็นพระพุทธเจ้าแล้วสามครั้งจึงคอยฟังตัดสามครั้งยังบ่เสือตถาคตแต่ก็เล่าพูดปดแม่นเม่หรือไม่ปัญจวัคคีย์ได้ฟังแล้วเลยงงมิดจิลีสมเด็จองค์มุนี เลยเราเสียแนะให้ปฐมครั้งเทศนา ปัตตจิละมัทธนุโยค 3 อย่างนี้บ่ควรเสกบรรพชิก เพราะมันเป็นของเหลวระหว่างของชาวบ้าน อันตัณหา3ข้อที่เป็นกรรมหมองมนเกิดขึ้นแล้วหายสิ้นจากไป ความเกิดได้ความแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา วัฏวนเวียนเกี่ยว อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยโกนทัญญะรู้แล้วรู้แล้วปฐมครั้งเทศนา แผ่นดินแผ่นฟ้าสะเทือนเหิดในภูมิใด เมืองสวรรค์เมืองพรหมสั่นสะเทือนสายฟ้า พระอาญาเลยได้ดวงตาก็สว่าง บรรพชาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นองค์เข้าบวชพระสงฆ์พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกๆคนจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเด้อ อายุยืนยาวมั่นพันปีคำลวงทรัพย์สมบัติทั้งปวงแม่นสิมีหมื่นล้านมาโฮมเจ้าคู่สุคนเด้อค่ะเด้อสาธุ
แฟรงกี้แฟรงกี้ โอ้ยเลย แฟรงกี้ มันมาจะบอกว่าจะมากินสายไฟ